แปดคน
เฮ้ยทำไมอาเมนหน้าตาเปลี่ยนไปไม่รู้
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับมันครับ
อ๋อ เดี๋ยว อาม่าใช่ไหมครับ
บ้าเหรอ เอาละอ่ะช่วงสุดท้ายก่อนที่น้องๆจะ จากเวทีนี้ไปนะครับมีโอกาสให้ใครมีของที่เรื่องอะไรน้องๆเดี๋ยวให้โพสท่าเท่ๆให้แฟนคลับถ่ายภาพกันนะครับสามช็อต มองตรง อ่ะสตาร์ทช่วยเก็บไมค์หน่อยครับเพื่อการโพสที่หล่อๆนะครับ ตั้งกล้องไว้นะครับสามช็อตมุมตรงก่อนนะครับอ่า ช็อตแรกครับใครมีของขวัญเตรียมมาเลยนะครับอ่า ช็อตที่หนึ่งครับห้า สี่ สาม สองแชะป้าโพสแรกมองตรงนะครับเพื่อแฟนคลับทางซ้ายหันซ้ายสี่สิบห้าองศาด้านซ้ายครับโพสที่สองครับห้า สี่ สาม สองแชะป้า มากันเต็มนะครับฝั่งขวามาครับฝั่งขวาครับอ่าห้า สี่ สาม สองแชะ โอ้โห เอาเลยครับอ่าใครมีตอนนี้ให้โอกาสน้องๆนะครับรับของขวัญจากแฟนคลับได้นะครับในการนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมแห่งความสุขจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับสัญญาว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มอบให้กับทุกท่านคอยฟังข่าวสารดีๆนะครับวันนี้ลาไปด้วยบรรยากาศที่มีความสุขกับเดอะสตาร์ คนฟ้าคว้าดาวทั้งสิบคนนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมลูกกอล์ฟนัทวุฒิแล้วขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีเดินทางโดยสวัสดิภาพ